นี่นะครับผม
หืมโอ้บักไงบักไงตัวบุชัวมาแม่แม่เร็วเร็วเร็ว โอ้โดดเที่ยแล้ว มาแม่
ใช่ไหมครับ
หายอยู่หายอยู่ปอที่ตัว โอ้จอกจอกจอกเลยแองหักเลยวันนี้โอ้หักขนาด นี่ของเทียของเทีย
เออตามแม่งนี่
จอกจอกจอกนี่นี่ โอ้นี่ครับนี่ครับปลาจอกไงปลาจอกแรมซี่ครับ นี่ฟังเสียง
มึงจนอันหนึ่งดึบๆมา
นี่ นี่ฟังเสียงครับฟังเสียงจกจกจก
ไล่อีกรอบมันต้องมีถ้ามันอยู่เป็นหมู่น่ะ
ใส่สอบอยู่ใส่สอบ
บ่ใส่ไตเหี้ยไหนอยู่
บ่ ผู้ใด
ปลาไปพัก
ไม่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  เอาของมาทางไหนพี่ตา
บ่ไปไหนเนาะ
มาเสียวมาเสียว หักคอหักคอ
เอาอันเชือกมัดกันเลยตัว
แอ๊กแอ๊กแอ๊กเรานี่
ติดเตียนหัว
นี่หักเงียงครับหักเงียง
เห็นนะ
นี่หักเงียงหักเงียง
ปล่อยจะไปยังล่ะ
ไม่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 
ประมาณ
เดี๋ยวว่าปล่อยเถอะเว้ย
ปล่อยจะไปยังเนาะ
ปล่อยพะนะ
หมู่หันหน้านี่เฮ้ยมาทันว่า
<laughs>
เนี่ยป่วย
นี่มาแล้วมาแล้วนี่ครับมาจอไงลูกหลานได้กิน
ให้น้องให้นุ่งลูกหลานได้กินตัว นอนลงลงมาเถีย
เอาสวัสดีครับทีมงานเทพขดงครับนี่มือนี่ทีมงานเทพขดง มาลงซีหาปลาครับไรดัง
ใช้อาบุ
เขาที่มาหาเห็นหนัง
ในเป็นสีมันวนอยู่
มีมีอยู่
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่กำลัง
ใส่ปลาอยู่เลย
นั่นตามมาแล้วปลาไปแล้ว
ก็ยังอะไรโอ้เฮียลมซะหน่อย หลวงพ่อไอ้ลงไอ้
สิลงกับบอกมูนี่ไหมล่ะ
ข้าเจ้าจ้าหลมเจ้าไปขึ้นล่ำผุนเบิ่ง
แม่นระบบแม่นระบบ
ซ้อมซ้อมซ้อม
เอาไปแล้วนั่น ตีหัวกันแล้วบาด ตีตีตีเดี๋ยวมันก็ออกมา ใส่ใส่มุดอีกนะมันก็เห็นหางแดงครึ่งอยู่พุ่นนะ
หางตา
เอาเราออกไป
มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วเบิ้งขึ้นมาได้ปะ
มันไม่ใช่แน่นอนอยู่
ไปไหน
อันยกยกได้ว่าเดี๋ยวนี่
ยางจะพูดกันมาเด้อ โตก็เห็นว่ามันออก
ออกจากอุ้มมาออกจากอุ้ม เอายมไปเออเออ เออคือ โอ้ยกักกระดาษพุ่นอ่ะ ไงดิ
บ่ไง คืออยากที่ใจ
อืม ห้างมันคักเนาะ ใช่ล่ะมันต่ำอยู่สิเลยล่ะ อืมโอ้บักไงบักไง ตัวบุตัวมาแม่แม่เร็วเร็วเร็ว โอ้โดดเที่ยแล้ว มาแม่
ใช่ไหมครับ
ไปอยู่ได้อยู่ปอที่ตัว โอ้จกจกจกเลยแม่งหักเลยวันนี้โอ้หักขนาด นี่ของแท้ของแท้
เออตามแม่งนี่
จกจกจกนี่นี่ โอ้นี่ครับนี่ครับปลาจอกไงปลาจอกแรมซี่ครับ เฮ้ยฟังเสียง
เอ๊ะมึงจนอันนี้
นี่
ดึบๆมา
นี่ฟังเสียงครับฟังเสียงจกจกจก
ไล่อีกรอบมันต้องมีถ้ามันอยู่เป็นหมู่น่ะ
ใส่สอบอยู่ใส่สอบ
บ่ใส่ไตเหี้ยไหนอยู่
บ่ ผู้ใด
ปลาก็พัก
ไม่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  เอาของมาทางไหนพี่ตา
บ่ไปไหนเนาะ
โอ้ปลาจอกตัวยังไงก็มึงกันไป
วัดเสียววัดเสียว หักคอหักคอ
เอาอันเชือกมัดกันเลยตัวมัด
แอ๊กแอ๊กแอ๊กเรานี่
เปลี่ยนหัว
นี่หักเงียงครับหักเงียง
เห็นนะ
หักเงียงหักเงียง
ปล่อยจะไปยัง
ไม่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 
ประมาณ
จะว่าปล่อยบ่
อย่าว่าปล่อยเถอะเว้ย
ปล่อยจะไปยังเนาะ
ปล่อยพะนะ
มู่หันหน้านี่เฮ้ยมาทันว่า
<laughs>
เนี่ยป่วย
นี่มาแล้วมาแล้วนี่ครับปลาจอกไงลูกหลานได้กิน
ให้น้องให้นุ่งลูกหลานได้กินตัว นอนลงลงมาเถีย
ปีนปีนดังขึ้นโกงอะไร
ทั้งสี่ทั้งนี้บ่ โอ้ยสองกิโลครับปลาจอกตัวนี้
เดี๋ยวให้เขาไล่แล้วมัน
ขาดเลย
เอาไปไปยัง ไปเอา
ตัวนี้เลย
เอาไม่อะไรอีก
ไป
บอกไล่เลยค่ะมันออกมันออกแล้วล่ะ
เพราะว่ามันจะถือดังในเรียก
อ๋อถ้าคุณก็ถืออยู่
ฮะฮะไปล่ะ นี่มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโอ้ลุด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  มาอีกแล้วหนึ่ง
อ๋อนี่อยู่น้อย
อีกแล้วหนึ่ง จอกน้อยจอกน้อยมาแล้วว่ามันนี่หมานครับพี่น้องมันนี่หมาน หมานครับนี่หมานเพื่อนธรรมดาตีใกล้กับหมานหาปลากับหมานเก่งนี่
คนปวดปาก
ต้องห่วงเลยคนบนปลาขลอกันว่า กัก
ไล่ไปเรื่อยๆรถเอา
ว่ามันตื่นนั่นมันตื่นนั่นฝรั่งไว้ตื่นญี่ปุ่น ตื่นฝรั่งเขามา
ไปไปทางฝรั่งเนี่ย
ไอ้กันอยู่
ตื่นฝรั่งเลยครับวันนี้ปลาแตกอมเลยเห็นฝรั่งมา
เอาหัวมันออก เลย
นึก นึก
แล้วคนแม่งก็อะไรเงี้ยครับ
ไปดังขนาดนั้น
กูตายตัวตัวจริง เออเอาว่าเห็นคือเราคือเรา
เฮ้ยคือคือคือ
โอ้ยบางทีชื่อได้เขามาบอก
นี่โอ้คักคักคักโอ้
ข้าว
เครื่องเงี้ยเราเครื่องเงี้ยเราเครื่องเงี้ยเรามานี่
ต่อยไหม
มันมันครับ ก้อยเสียเสียเสียหมดแดงนี่โอ้คักขนาด
ท้ายท้ายส่งไหมไหม
เก็บกันเฮ้ยนี่อีกสอง กักเฮ้ยหัวหน้าหัวหน้าเฮ้ยหัวหน้าหัวหน้าเบิ้งพี่น้องเบิ้งมันคักมือนี่มันคักพันนึกพันนึก
เดี๋ยวได้ได้ไปหันละ ไล่เรื่อยๆไล่เรื่อยๆ
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มาแม่มามาเคลียร์มาเคลียร์
ปาดไปยังปาก อะไรอะไรยังเงี้ยเข้าไปเที่ยวอุ้ม
ซื้อซื้อบอยบอยซื้อเอาตั้งสั้นละ
โอ้มันนี่อยู่อยู่ตรงนี้
อันนี้เราหาท่อแกสวยบ่
มันตรง
ขัดอุ้มในนี่มันต่ำหมดหรอก
มันอยู่เป็นครูเป็นครูสิบ่
อยู่อยู่ไปสูงแล้วปลาจอก ให้กูนะกูนะกู
นี่ครับโอ้ทีมงานอะไรป่า
โอ้เก็บทอยเล่นหาง
มาแล้วครับมาแล้วสองกิโลปลาจอกไงตัวหนึ่งแล้ว อืม โอเคครับไป โอ้นี่ครับผลงานโอ้นี่ปลาไหลพร้อม
หมานหมานครับ
ไปไปโอ้พอได้ก้อยครับได้ก้อยมานี่โอ้บ่ได้
กินบ่เบิดกินบ่เบิด
คักคักคักอ่ะทีมงานเทกระดงหมันนี่ก็
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไงดอก
มันนี่ก็มันนี่ก็ครับมันนี่ก็
เกือบให้ดิเกือบให้ปองเกือบให้
มันนี่ก็ครับมันนี่ก็พุ่นนะบนอุปกรณ์ ทีมงาน
เกือบผมเกือบผม เย็ดโด
นี่พานี่มันนี่ก็
บนไหล
อีกสามตัวบอยใส่ตัว
เดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมนี่อยู่ตัวนึงแล้วเป็นสองแล้ว สุดยอดครับสุดยอดโอ้ย